สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหทัยฬพัชร Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าจากกล้วยหอมนะคะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส ลดสิวฝ้า กระ จุดด่างดำ ช่วยลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ลดความหยาบกร้าน ช่วยผิวชุ่มชื้นเต่งตึงเฟิร์มกระชับ ช่วยผิวขาวกระจ่างใส เป็นสูตรที่ทำง่ายๆและได้ผลดีอีกสูตรหนึ่ง เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยหอมครึ่งลูกนะคะ วิธีทำหั่นกล้วยหอมเป็นแว่นๆ แล้วบดให้ละเอียด หรือจะใช้เครื่องปั่นปั่นจนละเอียดก็ได้ค่ะ กล้วยหอมจะช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ในกล้วยหอมจะมีวิตามินหลายชนิด จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดรอยเหี่ยวย่น และรอยตีนกาบนใบหน้า ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่แห้งเสีย ลดความหยาบกร้าน ทำให้ผิวชุ่มชื้นขาวกระจ่างใสค่ะส่วนผสมตัวที่2 นมสด 1 ช้อนโต๊ะ จะใช้นมสดรสจืดของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในน้ำนมสดจะมีไบโอติน และมีวิตามินหลายชนิด จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิว ต่อต้านริ้วรอย ช่วยผิวดูเฟิร์มกระชับขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขน และยังช่วยทำให้ผิวเนียนขาวใสอีกด้วยค่ะส่วนผสมตัวสุดท้าย น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ จะช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า ช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส น้ำผึ้งยังมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดสิวอักเสบและสิวอุดตัน และน้ำผึ้งยังช่วยลดการระคายเคืองของผิวหน้า ทำให้ผิวชุ่มชื้นดูอ่อนเยาว์อีกด้วยค่ะจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเนื้อเนียนเข้ากันเลยค่ะ วิธีใช้ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ สูตรมาร์กหน้าด้วยกล้วยหอมนี้ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส ลดสิวฝ้า กระ จุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ลดความหยาบกร้าน ทำให้ผิวชุ่มชื้นเต่งตึงเฟิร์มกระชับดูอ่อนเยาว์อีกด้วยค่ะ วิธีมาร์กหน้า เมื่อล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็จะทาส่วนผสมให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ แล้วก็นวดวนเพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดี เสร็จแล้วทิ้งไว้ 20 นาที แล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ